เด็กที่จำชาติที่แล้วได้ ความทรงจำข้ามภพจริงหรือหลอก ลองจินตนาการว่า เด็กวัยสามขวบคนหนึ่ง จู่ๆก็พูดชื่อสถานที่ที่เขาไม่เคยไป เรียกชื่อบุคคลที่ไม่เคยรู้จัก และเล่าเรื่องราวชีวิตของคนอีกคนหนึ่งที่ตายไปแล้วนานนับสิบปี ไม่ใช่แค่เล่า แต่เล่าได้อย่างละเอียด ราวกับเป็นประสบการณ์ของเขาเอง นี่คือเรื่องราวของความทรงจำข้ามภพ ปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกตั้งคำถามว่า เรามีแค่หนึ่งชีวิต หรือเรากำลังเดินทางในวัฏสงสารที่ยาวไกลกว่าที่คิด จุดเริ่มต้นของความเชื่อเรื่องชาติที่แล้ว ในหลายศาสนาเช่น พุทธ ฮินดู และเต๋า ต่างพูดถึงแนวคิดของการเวียนว่ายตายเกิด แต่แม้ในโลกตะวันตกที่เต็มไปด้วยแนวคิดแบบวิทยาศาสตร์ ก็เริ่มมีการบันทึกกรณีเด็กที่จำชาติที่แล้วได้ไว้เป็นจำนวนมาก นักจิตแพทย์ชื่อดังอย่าง ดรเอียน สตีเวนสัน แห่งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ได้ศึกษาเคสเด็กที่อ้างว่าเคยมีชีวิตในชาติที่แล้วมากกว่า สองพันห้าร้อย ราย จากประเทศต่างๆทั่วโลก รวมทั้งอินเดีย ศรีลังกา พม่า สหรัฐอเมริกา และไทย และเขาพบว่า เด็กจำนวนไม่น้อยสามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตก่อนหน้าได้อย่างแม่นยำ โดยไม่มีทางที่พวกเขาจะรู้ข้อมูลเหล่านั้นมาก่อน กรณีศึกษา เด็กชายจากอินเดีย ชูกราเวอร์มา เด็กชายวัยสามขวบจากเมืองชนบทเล็กๆในอินเดีย จู่ๆวันหนึ่งก็พูดกับแม่ว่า ผมชื่อสาตีนะครับ แม่คนเก่าของผมอยู่เมืองอื่น ผมตายเพราะถูกยิงที่หน้าอก ครอบครัวตกใจ คิดว่าเด็กพูดเพ้อ แต่เด็กชายยังคงพูดชื่อร้านค้าในเมืองห่างออกไปกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชื่อพ่อแม่เก่า และแม้แต่จำนวนพี่น้อง เมื่อครอบครัวลองเดินทางไปยังเมืองนั้น ก็พบว่ามีร้านตามที่เขาบอกจริง และเคยมีชายคนหนึ่งชื่อว่าสาตีลาน เสียชีวิตจากการถูกยิงเมื่อเจ็ดปีก่อน เด็กชายจำได้หมดจากมุมบ้านเก่า รูปถ่าย ไปจนถึงที่ซ่อนของเล่นเก่าๆ เมื่อถามว่าเขาจำเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร เขาตอบเพียงว่า ผมฝันถึงมันตอนที่อยู่ในท้องแม่ใหม่ เด็กหญิงจากไทยจำได้ว่าเคยเป็นครู ที่จังหวัดอุดรธานี มีกรณีของเด็กหญิงวัยสี่ขวบ ที่จู่ๆก็พูดว่า หนูเคยเป็นครูอยู่โรงเรียนนั้นนะ แต่ถูกรถชนตอนข้ามถนน พ่อแม่ตกใจ เพราะไม่เคยพาไปแถวนั้น เด็กหญิงบอกชื่อโรงเรียนและชื่อครูเก่าคนหนึ่งที่เคยร่วมงานด้วย เมื่อครอบครัวลองพาไปยังโรงเรียนนั้น เด็กหญิงชี้บอกห้องพักครูได้แม่นยำ และเมื่อพบคุณครูคนนั้น เด็กหญิงกอดทันที พร้อมเรียกชื่อเล่นที่ใช้เฉพาะในกลุ่มเพื่อนครู ในเวลาต่อมามีการตรวจสอบพบว่า เมื่อ หก ปีก่อน มีครูหญิงวัยกลางคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหน้าประตูโรงเรียนจริง และชื่อของเธอตรงกับที่เด็กหญิงพูดออกมา ความคล้ายทางร่างกาย รอยตำแหน่งการตาย ดรเอียน สตีเวนสัน ยังสังเกตว่า เด็กบางคนมีรอยแผลหรือปานที่ตรงกับตำแหน่งการตายในชีวิตก่อนหน้า เช่น เด็กที่เล่าว่าเคยถูกยิงกลางอก มักมีปานหรือรอยบุ๋มในตำแหน่งเดียวกัน บางรายถึงขั้นมีภาวะกลัวเฉพาะจุด เช่น กลัวน้ำทั้งที่ไม่เคยมีประสบการณ์จมน้ำมาก่อน แต่ภายหลังพบว่าเขาเคยจำได้ว่าเคยจมน้ำตายในชาติที่แล้ว ทฤษฎีคำอธิบาย ความจริงหรือจินตนาการ แม้กรณีเหล่านี้จะน่าตะลึง แต่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มยังพยายามอธิบายด้วยเหตุผลเช่น ความทรงจำหลงเหลือใน ดี เอ็น เอ บางทฤษฎีเชื่อว่าความทรงจำอาจส่งต่อผ่านพันธุกรรมได้ จิตสำนึกสะสมจากสื่อ เด็กอาจซึมซับข้อมูลจากการดูข่าว ฟังผู้ใหญ่พูดโดยไม่รู้ตัว จิตวิทยาทางวัฒนธรรม ในสังคมที่เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิด เด็กอาจสร้างเรื่องขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่ปัญหาคือ ข้อมูลบางส่วนที่เด็กพูดไม่มีในสื่อ ไม่มีในบันทึก และไม่มีทางรู้มาก่อนเลย ความทรงจำหายไปเมื่อโตขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ เด็กที่จำชาติที่แล้วได้มักจะค่อยๆลืมเมื่อโตขึ้น โดยเฉพาะหลังอายุ หกถึงเจ็ด ปี ความทรงจำจากชาติที่แล้วจะจางลงและจางหายไปในที่สุด บางคนเชื่อว่า สมองในวัยเด็กยังเปิดกว้างต่อพลังงานหรือข้อมูลจากจิตวิญญาณ แต่เมื่อสมองโตเต็มที่ มิติของชาติภพจะถูกปิด ความฝันหรือสัญญาณจากอีกชีวิต มีผู้ใหญ่มากมายที่ฝันซ้ำๆถึงสถานที่เดิมๆ ที่ไม่เคยไป รู้จักคนที่ไม่เคยเจอ และรู้สึกคุ้นเคยเกินไปกับสิ่งที่เพิ่งเห็นครั้งแรก บางที นี่อาจไม่ใช่ความบังเอิญ แต่อาจเป็นความทรงจำจากชีวิตก่อนที่ยังไม่จางหาย ทำไมบางคนจำได้ บางคนจำไม่ได้ นี่คือคำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจน บางทฤษฎีเสนอว่า ผู้ที่ตายอย่างกระทันหัน จะมีจิตวิญญาณติดค้างมากกว่า ผู้ที่มีภารกิจที่ยังไม่สำเร็จจะถูกส่งกลับมาเร็วกว่า หรือจิตที่มีกำลังสูงอาจส่งความทรงจำข้ามภพได้ชัดเจนกว่า และบางคนเชื่อว่า เด็กเหล่านี้ไม่ได้มาโดยบังเอิญ แต่อาจมาเพื่อแก้ไขบางสิ่งในอดีตที่ยังไม่สมบูรณ์ โลกกำลังเปิดรับมากขึ้น ในปัจจุบันหลายสถาบันเริ่มเปิดพื้นที่ศึกษาปรากฏการณ์เด็กที่จำชาติที่แล้วได้ แม้จะยังไม่เป็นทางการในกระแสหลัก แต่คำถามที่ตามมาคือ ถ้าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าจิตไม่ตาย โลกทั้งใบจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน มันอาจทำให้เรากลัวการทำผิดน้อยลง กลัวตายลดลง แต่ก็อาจเปลี่ยนแปลงแนวคิดเรื่องศีลธรรม ความรับผิดชอบ และกรรม บทสรุป ความลับของจิตที่ยังไม่สิ้นสุด เด็กที่จำชาติที่แล้วได้ อาจไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน หรือเรื่องเล่าจากอดีต แต่เป็นปริศนาของจิตสำนึกที่พาเราไปสู่คำถามใหญ่ที่สุดของมนุษย์ว่า เราคือใคร เรามาจากไหน และเราจะไปไหนหลังจากความตาย